กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้เราอยู่ในสวนนะครับ เห็นปะสวนกระจับเต็มเลยนะครับ เป็นคูน้ำเนี่ยปลูกไว้เต็มเลย เราจะมาเก็บต้นพันธุ์ให้นะครับ ให้พี่ๆจังหวัดสตูลนะครับ สั่งมาทั้งหมด สิบ ต้น เดี๋ยวลงไปเก็บให้นะครับ ไปคูเก็บคูท้ายดีกว่านะ ต้นใหญ่ดี ต้นพันธุ์ที่จะเก็บให้นะครับ ก็ตรงนี้แหละนะครับ ไปคูท้าย ต้นกำลังแบบพอเหมาะเลยนะครับ ไซส์ประมาณไหน ดูเลยนะครับ ประมาณนี้เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ใบสวยๆรากฝอยฟูๆเลยนะครับ ความยาวประมาณสองฟุตนะครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนสักครู่นะครับ สิบต้นนะครับ แล้วก็มีแถมไปให้อีกเช่นเคยนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ ไซส์ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับ แถมไปให้ดูนะครับ มีฝักกระจับด้วยนะครับตัวนี้แถมไปเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างสุดท้ายของต้นกระจับนะครับ มันขยายพันธุ์ไวนะครับ มันแตกนะครับ แตกไหลเนี่ยออกตามลำต้นประมาณนี้นะครับ ขยายพันธุ์ไวมากๆ แล้วก็ใครต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ ทักมาสอบถามเราได้นะครับ มีเรามีเยอะมากนะครับ สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศเลย